การกินที่ทำลายสมองมีเรื่องของแอลกอฮอล์เออหมักดองหรือของทอดของค้างคืนพวกนี้นะคะต้องแบบกำจัดออกนะแล้วก็มีอะไรที่บำรุงสมองบ้างผักผลไม้ไม่หวานพวกอาหารแบบที่ปรุงสุกใหม่พวกไขมันดีเช่น olive oil เมลาโทนินก็เป็นของดีสำหรับสมองแต่ให้กินแค่ขนาดหนึ่งมิลลิกรัมก็พอนะอะโวคาโดก็ใช่นะคะเอาง่ายๆอาหารกลุ่ม Mediterranean Diet จ้ะมันจะดีต่อสมองของเรานะคะแล้ววันนี้หมอศรินเอาเรื่องของการดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสมองมาฝากนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของความจำเออมีใครที่แบบมีปัญหาเรื่องของว่าช่วงนี้รู้สึกหลงหลงลืมลืมนะจำอะไรไม่ค่อยได้เดี๋ยววันนี้มาฟังว่าสมองของคนเราโดยเฉพาะเรื่องความจำเนี่ยนะเออมันมีสาเหตุอะไรทำให้ความจำเรามันเสื่อมถอยลงได้บ้างนะคะอันแรกนะนอนไม่พออันเนี้ยสาเหตุหลักหลายคนบอกแป๊บเดียวบ้างเดี๋ยวมันก็จะแบบไปนอนชดเชยก็ได้ช่วงนี้พอดีงานยุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดว่ามันเป็นช่วงแบบ ยี่สิบสามสิบอะพวกเรานะมันได้อยู่นะคะแต่ว่ามันต้องเป็นการนอนหลับที่มีคุณภาพนะคือห้องเงียบไม่ตื่นกลางดึกนะคะถ้าการนอนไม่พอเนี่ยมันมีผลต่อในเรื่องของความจำมันลดน้อยถอยลงเนี่ยนะคะเเราก็จะพยายามจัดตารางเวลาให้มัน สอดคล้องกับในเรื่องของการนอนให้มันลงตัวเราก็ต้องเห็นความสำคัญก่อนนะคะอ่ะเรามาดูว่าถ้าเรานอนไม่พอเนี่ยมันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างหนึ่งก็คือว่ามันนึกไม่ออกมันไม่ใช่แค่ความจำระยะยาวบางคนไม่ได้แบบสนใจว่าแบบโอ้ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่สาหัสแต่ระยะสั้นเราก็จะสังเกตว่าเมื่อคืนนี้นอนน้อยแล้วก็อย่างที่สองก็คือถ้าเรานอนน้อยมันจะมีผลทำให้การส่งสัญญาณระหว่างเซลล์สมองเนี่ยนะมันน้อยลงมันก็จะส่งผลต่อเรื่องของความทรงจำของเราต่อมาอันที่สองความจำเสื่อมเกิดจากยาเป็นสาเหตุได้นะคะก็เป็นพวกยากดประสาททั้งหลายนะคะเช่นยานอนหลับมันจะทำให้ความจำเสื่อมได้ในระยะยาวแล้วก็หลายๆคนที่ใช้อยู่ก็จะสังเกตว่าเวลาที่เราใช้ยานอนหลับเนี่ยตื่นมามันเวียนหัวมึนๆงงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีผลต่อในเรื่องของความจำระยะยาวด้วยนะคะหรือยาต้านเศร้าทั้งหลายจ้ะเพราะว่าในกลุ่มของยาต้านเศร้ามันก็จะเป็นตัวที่กดทำให้ร่างกายซึมและง่วงก็แล้วก็นอนเพราะฉะนั้นยาต้านเศร้าก็มีผลต่อในเรื่องของความจำอีกอันนึงที่หลายคนชอบกินก็คือในกลุ่มของยาพวกแอนตี้ฮิสตามีนก็คือยาพวกแก้แพ้ทั้งหลายก็คือทำให้ร่างกายง่วงอ่ะต่อมานะคะข้อสามอ่ะตัวที่ทำให้ความจำเสื่อมก็คือโรคเบาหวานจ้ะมันเป็นโรคของหลอดเลือดเสื่อมโดยเฉพาะหลอดเลือดเล็กๆๆๆที่ไปเลี้ยงที่สมองเราถึงบอกว่างดในเรื่องของการกินหวานไปเถอะนะถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูแลเรื่องสุขภาพสมองของเรานะคะสมองต้องการสองอย่างน้ำตาลแต่คนจะเป็นเบาหวานเนี่ยน้ำตาลมันเยอะเกินและอีกอันนึงก็คือออกซิเจนเพราะฉะนั้นพอหลอดเลือดมันเสื่อมนะการนำออกซิเจนมันก็ทำได้น้อยลงฮีโมโกลบินก็ขนส่งออกซิเจนไปได้น้อยลงเพราะว่าอะไรฮีโมโกลบินมันก็เสื่อมจากการที่มีน้ำตาลไปเกาะเพราะฉะนั้นเวลาที่สมองเราเจอสภาวะแบบนี้นะคะมันก็จะทำให้เนื้อสมองเนี่ยมันเสื่อมตามลงไปด้วยอันที่สี่ age อายุมีตัวเลขสถิติมาฝากเขาพบว่าจำนวนคนที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยจะเพิ่มเป็นเท่าตัวทุกๆห้าปีหลังจากอายุหกสิบห้าก็คือพอเราอายุหกสิบห้าขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่จะเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยมันก็มากขึ้นกว่าในช่วงวัยอื่นๆเพราะฉะนั้นก็ถึงบอกว่าช่วงวัยมีผลไหมมีนะคะต่อมาอันที่ห้าอันที่มีผลแน่ๆก็คือการที่สมองของเรามันบาดเจ็บบาดเจ็บจากอะไรหนึ่ง สโตรกก็คือโรคของหลอดเลือดสมองตีบหรือแตกมันทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงเนื้อสมองเพราะฉะนั้นเนื้อสมองก็ตายก็จะมีภาวะความจำที่มันแย่ลงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่จะป้องกันเรื่องนี้ก็คือว่าลดความเสี่ยงต่อการที่เป็นสโตรกนะคะตั้งแต่ลดความดันโลหิตป้องกันในเรื่องของโรคหัวใจงดสูบบุหรี่นะคะซึ่งบุหรี่นี่เป็นสาเหตุหลักของภาวะความจำเสื่อมเลยนะะเป็นข้อหกซะเลยเออสูบบุหรี่เป็นสาเหตุของการเกิดความจำเสื่อมอ่าเมื่อกี้เอามารวมไว้ข้อเดียวกันเลยแล้วกันนะโรคหัวใจความดันสูงเพราะว่าพวกนี้มันเป็นเรื่องของหลอดเลือดหมดเลยอะค่ะอ่าทีนี้เออพูดถึงในเรื่องของภาวะเรื่องของซึมเศร้าทำให้ความจำเสื่อมแน่นอนนะคะอ่ะต่อมาอันนี้สำคัญข้อแปดสาเหตุของความจำเสื่อมนะก็คืออาการบาดเจ็บที่สมองลักษณะของการเป็นอุบัติเหตุเขาเรียก traumatic brain injury นะก็คือการโดนตีที่หัวอาจจะทำให้ความจำระยะสั้นหายไปการที่โดนบาดเจ็บซ้ำๆๆๆเช่นในกีฬาบางอย่างนะเช่นนักมวยนักฟุตบอลที่เขาจะต้องเอาหัวโหม่งก็จะเจอว่าแบบในอายุที่มากขึ้นนะคะจะเป็นในลักษณะของความจำเสื่อมได้ง่ายกว่าข้อเก้าอ้วนต้องดูด้วย บี เอ็ม ไอ มากกว่าสามสิบในช่วงวัยกลางคนเนี่ยมันจะเพิ่มความเสี่ยงต่อในเรื่องของความจำเสื่อมแก้ง่ายสุดก็คือ สี่ สี่ สิบสอง LCGF นะกิน Low carb good fat กินโปรตีนให้ถึงออกกำลังกายให้พอแล้วทำ ไอ เอฟ ไม่ให้อ้วนนะคะเพราะฉะนั้นก็คือใครที่มีปัญหาเอาน้ำหนักลงไม่ได้อ่ะอย่าง บี เอ็ม ไอ สามสิบ นี่คือเป็นโรคอ้วนค่ะอันนี้อาจจะต้องปรึกษาแพทย์อีกอันนึงก็คือในเรื่องของข้อที่สิบขาดการออกกำลังกายสมองของเรามันเรียนรู้พัฒนาผ่านร่างกายของเรานะคือถ้าเกิดว่าเราขาดการออกกำลังกายหรือขาดการฝึกซ้อมมันก็จะมีผลต่อในเรื่องของความทรงจำในสมองของเรานะคะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของสมองเสื่อมได้นะคะเพราะฉะนั้นการพัฒนา brain function ที่ดีก็คือ พัฒนาผ่านตัวเรา ผ่านการละเล่น อ่ะ สุดท้าย อันนี้ก็คือในกลุ่มของการกินของเสีย พวกนี้มันทำให้ความจำเสื่อมนะ เช่น พวกการหมักเนื้ออย่างปลาร้ากินแล้วมันทำให้แบบเป็นความเสี่ยงต่อโรคหัวใจมากขึ้นหรือว่า แล้วก็พวกอาหารสุกๆดิบๆ มีพยงพยาธินะ อ่า อันเนี้ยพยาธิก็ไชไปที่สมอง มีผลทำให้แบบความจำเสื่อมนะคะ ของหมักดองของเสียทั้งหลายอาหารค้างคืนนะคะ พวกนี้ก็คือทำให้เกิดภาวะมีผลต่อสมองหมดเลย เพราะสมองเราค่อนข้างเซนซิทีฟนะนะ แล้วก็การกินที่ทำลายสมอง มีเรื่องของแอลกอฮอล์ เออหมักดอง หรือของทอดของค้างคืน พวกนี้นะคะ ต้องแบบกำจัดออกนะ แล้วก็มีอะไรที่บำรุงสมองบ้างผักผลไม้ไม่หวาน พวกอาหารแบบที่ปรุงสุกใหม่ พวกไขมันดี เช่น olive oil เมลาโทนิน ก็เป็นของดีสำหรับสมอง แต่ให้กินแค่ขนาด หนึ่ง มิลลิกรัมก็พอนะ อะโวคาโดก็ใช่นะคะ เอาง่ายๆอาหารกลุ่ม Mediterranean Diet จ้ะ มันจะดีต่อสมองของเรานะคะ โอเค นะ เดี๋ยวเรามาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารแล้วก็วันพฤหัสนะ เวลาดีสองทุ่มกว่าๆแบบนี้กับ ดร.ศรินนะคะ ทาง dr.sarin fanpage กับ dr.sarin health channel ทาง YouTube นะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ